สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีท่านผู้เจริญที่มากไปด้วยปัญญาทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ โอเคครับ ก็กลับเข้าสู่เกม LINERANGERS นะ หลังก็มีการอัปเดตมา ก็ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะ แต่เห็นคร่าวๆก็มีการปรับ UI แล้วก็ภาษาอินโดนีเซียใช่ไหมที่ปรับเข้ามา ก็คงจะประมาณนั้น อันนี้ก็แจกตั๋วกาชา5ใบนะ หลังจากที่อัปเดตเสร็จ โอเค สำหรับ collabo ก็คงจะรู้กันแล้วนะสำหรับ collabo ในเดือนหน้านะครับ ก็หลังจากอัปเดตมาก็มีไฟล์หลุดเข้าสู่ตัวไฟล์ในตัวเกมหลุดออกมานะครับ ก็รู้สึกจะ เหมือนเป็นชามันคิงใช่ไหมราชันแห่งภูตนะ โอเคสำหรับอนิเมะเรื่องนี้ก็ตามที่ทางช่องใหญ่เขาบอกมาว่าก็ เป็น collabo ดังแต่คำว่าความดังของคนมันก็ตีไปได้แบบ เยอะมากนะมันก็แล้วแต่ความคิดของคนว่า แบบนี้ดังไม่ดังนะโอเค อันนี้ก็แล้วแต่คนนะ แต่คิดว่าอนิเมะเรื่องนี้มันก็นานแล้วแหละแต่ถ้าย้อนไปสมัยนู้นก็คงจะคิดว่าน่าจะดังพอควรนะ โอเคก็ เหมือนจะมีปีที่แล้วมันจะทำเป็นรีเมคภาคใหม่นะก็ทำให้ภาพสวยขึ้นประมาณนั้น โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวกาชานะ อันนี้ก็คงอาจจะไม่ได้พูดอะไรเยอะแยะสำหรับข้อมูลข่าวสารในเกมนะ โอเค ครบพร้อมเรียบร้อยแล้วล่ะสำหรับ ตัวของผมนะ ก็มี 119 ใบตามที่เห็นนะครับ โอเคสำหรับ collabo ในเดือนหน้า ซึ่งตัวละคร skill ออกมาเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็ยังไม่รู้นะ ก็เปิดเผยแค่ข้อมูลตัวละครนะ ซึ่ง ตอนครั้งแรกที่ผมเห็นคำใบ้ collabo จากทางตัวเกมที่มีเขียนว่า นักดาบแล้วก็สาวสวย ตอนนั้นผมก็ตีความไปได้หลายเรื่องนะ เรื่องแรกก็น่าจะเป็นSword Art Online นะ เพราะว่าเป็นนักดาบก็น่าจะเป็น คิริโตะนะก็คิริโตะสาวสวยก็คิดว่าอาซึนะหรือเปล่า แต่พอเห็นคำว่าเนื้อผมก็ ในเรื่องมันไม่มีเนื้อนี่หว่าเราก็คงจะตัด SAO ออกไปนะ ก็คงไปหาเรื่องอื่นๆ ครั้งแรกก็ One Piece ใช่ไหม One Piece ก็คงจะเป็นไปไม่ได้ เพราะว่า งบและต้นทุนก็คงจะซื้อลิขสิทธิ์ของ One Piece ก็คงจะไม่ได้ มันเป็นอนิเมะขึ้นหิ้งนะ ก็คงจะประมาณนั้นแหละ แล้วลองมาดูอีกหนึ่ง collabo ก็คิดว่าเป็นคิมิสึโนะยาอิบะใช่ไหมดาบพิฆาตอสูรนะ ตามตรง ก็สาวสวยเหรอ เนซึโกะจังเหรอ ถ้าตีความไปเรื่องสาวสวย นักดาบก็เป็นทันจิโร่แล้วก็ใช้ดาบกันอยู่แล้วนะ ซึ่งมีเนื้ออีก อันนี้ผมก็คิดว่าโอ้ก็คงจะไม่เกี่ยวนะ ก็มีอะไรอีกนะ ก็น่าจะหมดแล้วมั้งประมาณนั้นนะ โอเคสำหรับการตีความใน collabo ในครั้งนี้ก็สำหรับผมก็คงจะผิดหมดเลย ก็ซึ่งผมก็ไม่ได้สนใจอะไรแล้วจะใบ้มาใบ้มา ผมก็ทำได้แค่ตั้งหน้าตั้งตาได้แค่รอเท่านั้นเองนะผมก็ไม่ซีเรียสอะไรอยู่แล้ว จะไปเดา collabo เพื่ออะไรผมก็ไม่เข้าใจ อันนี้ก็แล้วแต่คนอีกจะทำเพื่อความสนุกก็แล้วแต่นะ อันนี้ผมไม่สนใจอะไรอยู่แล้วนะ โอเค คลิปนี้ผมก็คงคิดว่าน่าจะมา ประมาณสักเท่านี้นะ ก็คงจะไม่มีอะไรแล้ว ก็มาให้ดูความพร้อมนะ โอเคสำหรับที่จะ เปิดใน collabo ในเดือนหน้า โอเค อีกประมาณสัก4-5 วันใช่ไหม ก็จะมีการอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะ วันที่ 31 ประมาณนั้นนะ โอเค ก็ตั้งหน้าตั้งตารอกันต่อไปนะครับ โอเค ผมคิดว่าคงจะเจอกันใน วันที่ collabo เข้านะ โอเค คลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะ โอเคสำหรับคลิปต่อๆไปก็อย่าลืมกดติดตามผมไว้ด้วยนะ โอเค คลิปนี้ก็สวัสดีครับ